ีเริ่มต้นทำงานการุณา,ารอการเชื่อมกล<ด>้องเพิ่นว่ากล้องเริ่มต้นเริ่มต้นทำงานกรุณารอถาการเชื่อมกล้องเนาะเพราะว่ากล่องนี้เป็นกล่องยี่ห้อของไทยเด้อพี่น้องเด้อแหละปะกะติมันจะมีฟ้าอา่านนอแต่ว่าฟ้ามันบ่หู้ว่ามันถือเอาออกหรือว่ามันลนออกเพราะว่าปะกะติค่ะเนมก่าหูซึกว่ามันอยู่หันนาะแล้วืันนี้เฮามาสังเกตคือแล้วมันบบเห็นบนที่ว่า บนที่ดันแม่มคล้องปิดไว้าะวาทุกหมดละเริ่มต้นทงานสบายดีสบายดีพี่น้องปองไปบื้อสุขุดชุดคนเนาะพี่น้องเนาะมือนีนี่เขามีปัญหาใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ปัญหาก็คือกล่องวงจรเท่านี้มันมีปัญหาเราทุกคนนอนซซ่งว่าเมื่อวานนี้ไลยมือกอน้องนี้มันมืนตรงนี้หันบได้เขาก็เออบได้เขาเบิงเพราะว่าปกติเวลาอยู่เพื่อนันเท่ากับสิบบได้เบิงเนาะแต่ว่าเมื่อวาอันนี้ผ้าเด็กหนอยออกออกไปในเมื่อผ่าบอกอเล็กยั้งร้านไปดินเนาะเล็กๆไปดินดอวบันนี้ก็เลยมาเปิดหันอยู่หันอาหารหันหันเข้าไปกินอย่างอาหารแก๊งเอออหกระเลมเนาะ ไปกินกระเลมแล้วก็ได้ว่าเปิดกล่องมันเขา่ากล่องบ่อไหลพี่เนาะบันนี้เขาเว็บหนึนววน่งมันแบบปินไปเทิงลังคาเน,ะนาะเพราะว่าแนวน้องเนีย้ยผ่นว่าเคยปินกล่องขึ้นไปเทิงลังคาจา้าเถือแล้วส่วนนี้มันมีคข่าว,ว่าเข้ามาลากักหัวหลักเบลารา,า,ายเนาะบานเฮาน่ะน้องเนีย้ยก็ได้ยากผ่นขี้ลากะนะเป็นคนปินเพราะว่าตอนดึกผ่นเ้าบบเห็นดิตอนดึกเนาะเฮาเนอนเ้าบบเห็น,นก็ได้ว่าจัง่านของเนี้ยว่ามันเป็นแปลกพี่นนองจังววาสีเบิ่งกล่องนี้ว่ามัน มันขาดด้วยว่ามันเป็นยังบ่อนอทานผูุสมเนี่ยเ่ามาเบิ้งน้ำกันเนาะพี่เนาะมีเอาว่าขนาไหกันากเลยก็สินาอันีสแกนแม่เอาไปสแกนหายเงก่องีปเบิ้งก่อนนีเดถ้เขาเสียเบิ้งก่อนนาก้อนเขาจับใสลรงบ้านี้เลยถขาคืดว่าค่ะขาไม่พิสปกติมันบินไปถทางเบิ้งมันอยากบินเงื้อเงื้อเดือดเถื่อนน้อมันอยากบินเงื้อเงื้อเดดไปทั้งเถื่อนเพาะ้องสแกน วันนี้มันบอกว่าโทรศัพท์หลังนี้มันหันเปนว่าปกติหันมันมีต่อต่อ Wi-Fi ได้มันดอกปีนขึ้นไปเถอะเท่ากับเปลกแล้วกามันออกจากระบบสางัที่มันบ่เคยออกนะมันเขียนว่าออกจากระบบให้รีเซ็ตใหม่เท่ากับตองขึ้นไปเถื่องเพื่อจะเฮ็ดใหม่เนาะทานผู้ชมเนาะเออกแปลกแหงจังว่าตกใจมาสิเฮ็ดตั้งแตงมืงอคืนนี้มาคำนายกะว่าเออเดี๋ยวเบิ่งแล้วก็คือสิบ่มีหยังหั่นนะก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็ตื่นเช้ามาอยู่พากันเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เออบ่มีแสงง่ะบขมีแสงหรอบ่มีแสงมบ่มีแสงบอก้า้กับบ่ขาดง่มให้ตาเมีนบอกเออบาแเรวเขาจ้าหงแต่ว่ามันเหนื่อยคือเราอเขาเรยกจ้หเอือมึงคนจีนเจามันคือว่านาหารมงคนปีนขึ้นปกติมันบมปีนเดี well, the ๋ยวคือบ่านเนียะขันปีนเขาจ้าย่งปีนเามืออหมืออหรขางดีเขาตองปีนเกาะขึ้นเพิงเออขั้นปีนเขาจ้าย่งปีนเออบ้าอะไรเขาเอาว่าทานไนเขา้ปีนเพราะบ้างไนก็อยู่แก่กะอย่างนี้รอกเ จับดีๆแล้วทอรเด็กจ้าตแีอาอาโควก่ทานราบอ่งฟิมเอะหลน่ะถ้ามาจับให้ทอรดิกไปเอาอันอนั้นไปเอ,อ,อาพระเเอาทิสเปียกมากมันบางคืออาโค่จะมาจับนหรือเปาเอ กระเจ้ากระเจ้าลอกของเล้วบอบอไปเลยหอกดีแน่นอนดีแน่นอนพื้นขวดกระแหงยาดไม่สูงลอกฝ้าอินนั่นอี่ก็เกาแห้งนี้มันสิแตกแล้วมันถืกแดดลายอืมมีแน่ทานผู้ชมเบูรณ์กีบรรยากาศต้องเห็นยงถ้ามันเป็นเนื้อไม้ กลดีๆเล้วดีๆหาบุตหนึ่งเริ่น้องกองปลายเอ้ยนอนก้นก็ได้ละนองไม่หไหวทถน,น,นี้ตื่นเดี๋ยวเจ้เอืยืนค้าขอยแข้งบมนเดี๋ยว oh. นี้ขี่นกันมาขี่ใส่ได้หนิครับอ้าวเมนต์ต่อ กล้างพวได้แต่กอกหนาบวได้ถ้าเียกแปีดีย่าอันคีรากนี่เด้ผีหงเลยว่าไมคิดส yeah, oh ่วนหันว่าเท้ารถเออเผารถอกเพรว่าเผาข้าวเออเ้าวเาเข้าวลงมั้ว่าแบบเปลาสมุทรนาเออไม่าถืออู บอสมูทาแนอนสแกนคิวบนตัวเรื่องสุดสแกนคิวตึ๊บอะไรบอสหัวเราะมึยังด้วยเด็กโอนด้วยเอื้อตักใจเบ็กงอออุปกรณ์เพิ่มเดี๋ยวมาพริกอันนี้ออกไงโรน่าปกโอ้มีเซ็ต ป,ดดปุ่มดีเซตอยู่สายดอกสูปุ่มดีเซตสเกลอะเลยวะแย่ะปุ่มดีเซตมันอยู่มองไรที่รุมนี่เลยใก่นะพี่ลุมเนะปมม็นบอ่อนี่บนมือเออนี่นแหละกด๋อมันมาถอดออล้นี้มันมีปอกอ,อ,อันาขาๆอยู่มองนี่นี่อเอออุ้ยถอดข้าถอดออกไนี่สู้ๆปตะหยาเทบมันน่ เพาะมาถอดซิมออปป่เ้ามาอแกว้อ้าวเอื้อยถึกว่ายสะโพกมันบวไรไปเอาหนังใหม่จิบเขีวมาไปไหมคะใหม่จิบเขียวไปเลยๆเพราะพามาถอดอันไหนออกออกว่ะ้ันไว้ที่รีเซ็ตออกจุด เี่แล้วรกล้องเริ่มต้นทำงานการุณารอการเชื่อมกล้องได้รับสัญญาณเชื่อมต่อเลาเตอร์ไวไฟเริ่เช่อมไวไงในวันได้รับสัญญาณเข้าใกล้อีกปเออ อ่ะเตอร์โทรศัพท์มือถือแล้วอุปกรณ์ให้ไกลตัวเองขออีหยองออกอันนอยเองขอเอาต่อจุดไม่สิได้เห็นสถานที่น่นลองแยกเครื่องเราคือโทรศัพท์มือถือให้ใกล้กันรหัสผ่านผิดพลาดสรุนราชรหัสผ่านและเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งโร้องเริ่มต้นทำงาน การุณารอการเชื่อมกล้องห่วยเจอไงเนาะคู่แย่เนาะเห็นเนาะพี่น้องเนาะมันง่วงในนี่พี่เนาะเพราะว่ามันไหวเสื่อมเสื่อมแรือมันก็ว่าเสื่อมบ่อยๆปกติมันเสื่อมได้พี่น้องปกติเห็นมันมันเสื่อมเลยเลยเนาะได้เด้เนี่ยแล้วบันยีบลอนแม่เห็นกาลุดออกมาอะทัมมาาเนี่ยมองแม่มันจะไปรุดง่ายจังไหนนี่มันมีฟ้ามันคลังเงินเด้เออเขาตรงง่ายออกบ่ธรรมาามันยิบเข้าไปดู นี่กล้องเริ่มต้นทํางานการุณารอการเชื่อมกลอก้องกรุณารอการเชื่อมกล้องไม่ยังระบายกรุณาแกนอนหักคิวบนตุช่วยอีกสังเลยหมอจ้าเล็กหมอคนจังสี่เนาะพี่น้องเนาะคือกล่องห้อนี้เป็นเริ่มต้นทำงานกรุณารอการเชื่อมกล้อง เพื่อนว่ากล้องเริ่มต้นเริ่มต้นทํางานก็รู้ไน้ารอดาการเสื่อมกล่องเนาะเพราะว่ากล่องนี้เป็นกล่องยี่ห้อของไทยเด้อพี่น้องเด้มอะไรก็ี่ห้อนี้ดีแห้งทุกคนน้องนี้มันก็ว่ามันบบเคยมีปัญหาแะไรบัดที่นี้หันบัญหาของมันก็คืออันแม่หม่นนะบอนซุปแม่มปกติมันจะมีฟ้าอาจนอแต่ว่าฟ้ามันบบหู้ว่ามันถือเอาออกหรือว่ามันลนออกเพราะว่าปกติค่ะเนี้ยมันกล่าวว่ามันอยู่หันหันาแล้วมันนี้เขามาสังเกตคือแล้วมันบบเห็นบอนที่ว่าบอนทีดันแม่ม ค้องปิดไวเพราะว่าทุม่มหมดละเริ่มต้นทำงานการุณารอการเชื่อมกล้องได้บลวันนี้ใช่<ะ>นี่การเพิ่มเติมหลุมเดียวเพราะว่าโอ้ยใช่เลยเขาบอกเกาะมันตน้องมีปัญหาอืมคอ,อยออยันว่าเด้อคอยนี้ว่ากองมันมีปัญหามันเสื่อมหมดเลยมันแปลกแข็งอะไรนี่เลยว่ะ มคือว่ามันแปลกเนี่ยมันสิเป็นแบบว่ามีคนมาเหตุดเอียงกล่องเ่าว่าพี่น้องด้วยว่ามันเป็นน้ำเหบบเนาะแต่ว่าแป้งมองได้แปลงันว่าน้องแง้มเบิงพาลาซูดม่อว่านี่นะกล้อง <liegt> เริ่มต้นทำงานการุณารอการเชื่อมกล้องกล้องมันขื้นไปนั่นเด้อมันเดิงขึ้นไปลังคาเพราะว่าปกติ้มันโบเลขื้นไปนี่เด้มันขื้นไปลังคาบนนี้ปกติเขาจะเห็ียดอมันเห็นบนรถดยเพราะว่าอะไลกว่าถือแตงแต่เขาเห็นคลิปอน่ะเห็นคลิป เพื่อมาก่อยเพิ่อถือเผ้ารถหรือว่าเขามาจูดรถลาข้ากระยาเนาะทำอีสถนนปินสนาบ้าปินสนาบ้านก็ได้ว่าเออปินมาหนีเพราะว่ากล่องข้ามันยังหน่อยโตอยู่นะพี่น้องก็ได้ปินมาใส่รถก่อนเนี่ยมันสําคัญย่านว่าข้าบประเทียนยังให้เขาอยู่อย่างขี้รากโบหรือว่าคนโบเต็มโบดียังก่ะสิเข้ามาจูดรถจูด่างกล้องมถก็ทำงานสำน้ารอการเชื่อมกล้องเป็นยังมันคือว่ากล่องเริมต้นทำงานสองสามเถื่อนอะไรนีวะ นี่เดี๋ยวสิอธิบายในะดูสมบึงเดียปกติเนี่ยมันมีฟ้าำดำๆมีมองนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมองมีฟ้าเนาะม,ม,นมีบนเมียมนะมันไข้ออกเลยมันไข้ออกเลยจึดๆมันมีหมองปุ่มกดแต่ว่าอือฮึจะกดแต่บ่กดแล้วดีเซตนะรู้น่าแกนอนหักคิวบนตัวเครื่องจุดบนขวัญเฮ็ดใหม่เบื้องบาทหนึ่งคืนละคืนละทะเลก็คืนนะ้ำอีก กล้องเริ่ต้นทำงานเตอนนี้ก็ควรเรื่องกล้องค่อยดีเซนเ้นเห้นบอกฟ้ามันรุดออกเห็น่มฟ้าหม่องนี uh, <t whoever speaks properly> ้มันรุดออกปกติมันมีฟ้าดีแม่ดีเซตดีเซตใหม่ รอ,คอเครื่องรีบูตรีบูตสแกนสแกนอะไรบัวไหลบ่เด็กมนวนองม้นองจน เ,เกล้อ,องเริ่มต้นทำงานการุณารอาการเชื่อมกล้องเออถ่ายเห็นกันเนี่ยพี่น้องมุ่งมันอยู่สูงเนี่ยข้าวบัวจ้าเขาเดียวบัเห็นหันนาว่าถ่ายแปลงไรเบอร์บัวสุขอีกน้อยหนึ่งเด้อน้าอคุณิกเด้อจ้าเออเหยียบว้าเป็นไงได้อยู่บ่ มันสแกนบอดดยนี่นะขอโที่ไหมอีซังเวยขอบวกเขาใจงงเว่ยกกตีมันกระไรกล้องเริเ่มต้นทำงานกรุณารอการเชื่อมกล้องปกตีมันกระไรโดนนะพี่น้องม,มันวัวใหญ่สะเน,นี่ยปนินะก็ไม่มีปัญหาว่าแล้ว ขอคืน่าเข้าเกกนี่โอเกโอแกโอเหนื่อยดินอนสิติญาไม่เขาสิตาซ้ายเหม็นตายแม่จับแน่นๆนั่นเองจับแน่นๆกล้องเริ่มต้นทำงานกรุณารอการเชื่อมกล้องเล่ได้แล้วน้องพี่หนุ่มน้องมันว่าเสื่อมตัวบ้ฮันจำเร็จได้อเด็กต้องหลอนแม่นหมได้บ่บันนี้ ขาฟังเบิ้องนอกพี่น้องได้บ้นี่เอาแค่โอเคได้แล้วนี่พี่น้องล่างล่มุนบังหัดเดือร่างมุนล่างมุนก่อนมุนมุนไปห้างหาเจ้าเอามุนมุนมางไหนใครวะโด้แต่จะไมทาผู้ส่งเบื้งเจ้าเห็นบอดเอาดีดีอาเอาเอาพินสมัยทาผู้ส่งเบื้ง เดี๋ยวกันพี่นี่น้องขยับได้แล้วน้องกล้องเนี่ยแขเง็นเราทานทุกคนมันอางนี่ดีดีดีเด้นะานี่นะก็ังนี่กล่องเออโอเคน้องพี่น้องเอ้านี่โอเคไปลงเอาสะดิ้งจับกล้องดูเถ้งบอกเออเอาลุงมาดีเฮ้ยยังยังเม้งไก่เดียดีเออเอาซาดิ้งไก่ โอ้ยเฮ้ยเรือกอาจะเตะใคยล่ะสมงพี่น้องเรือเรืออะไรไข่หอยน้อพี่น้องน้อในที่สุดเราก็ทำสำเร็จเดีวนี่อันเดอรขอลองปีนล่องมาเด้อโอเคเดอเฮ้าอืมอืมเดอเฮ้าเออเร็วเร็วโอ้ยตายน้อพี่น้องน้อโอเคแเดาเร็ว เพื่อจนแตกทะเลก,ก็เพื่อแตกยังไงพี่น้องเนาะโอ้ยขอ,องโมขับใจทีว่าผ้าเบิงมาหอดพีเด้อพี่น้องกำลังว่าสีทามทานผู้สมงขั้นว่าบด้นี่ก็เป็นท่านทานผู้สมสีใหายทานผู้สมซอยเลยอบ่ไดคือกันน้องแนมกับนอ่คือกันเขายูทูบแลวก็บ่าเข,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 ขาใจเนาะพี่น้องเนาะก็กกได้ว่านี่นี่แหละพี่น้องอานน้ามือนีหฮาก็โอเคเนาะเลยคือว่าแปลงกล่องเนซันเบดโอ้ยก็อบกกบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเด้อเพราะว่าขีรักมักโกมันก็ร้ายนี่นะแล้วเหือนเฮามันมีหัวมีห้าเนาะ ห้าวกระยาด้วยแลีกเนาะโอยสานยานยาห้าวตองเอาจะสีเอืออยห้าย่ำห้าออกไปนอกหันแล้วห้าสีต่อสองกล่องกล่องใบก่อนเออห้าสองกล่องไปก่อนเนาะโอยสองกล่องไปก่อนล่ะได้แล้วได้เลยมันรูดบอนไซแอมหันเอือยคอยว่าคอยว่ามันแปลกนะมันมันปกติมันสีเบืออะไรคล้องกันสีอะไรมันตรงนี้เนี่ยเป็นเงะไปแกะมันเป็นบอก ่วมีแห่งกีรักแม้วบางเธอมันมาเฮ็ดเธอหลา,หายอย่อางกีร่ยอแล้วคู่อยู่เขื่อนเกาหอมบอกมันเป็นเวลาตาใส่ไฟก่อนแล<ม>้วมันจึงสิไปเอาแอร์นี่มันเป็นแต่ละอย่างมันเปิน,ลน,ปนกล่องนี้ตีบอมันสิมาลากผู้ที่มันเห็ยนม,มันเป็นกล่องนี้คือต้องล้างขาปุ๋เออมันเป็นกล่องถึงถ้าล้างขาปุนมนอรี่น้องด้วยแตนจังวะอ้าโอเคนอตพี่น้องนอตถือว่าโอเคเซ็ตสินนอตพี่น้องเนาะหายห่วงไปอีกมือนึงกับบูบว่ามือไรสิมาจะมาห้าวกับยานจะโฟเพ้อเพ้อว่ากีรักมาเบิ่งคลิปเฮามาแปลงมันมาเ็ดเป่อง เจสซี่นี่คอนซิีบอเลตี้กับมุ้งจอนไหวหานักขาวให้รักทานตำรวจเบ่งบ่อนาสัสสัสเลยก็อนาเขาไปแค่โซซับเฮ้ยเฮ้ยแบกนี้เด้ไปไปคอจ้าเกลือนมั่นไปไปเอาเจ้าด้วยก็ได้ก็ได้เอาโอเคเนาะพี่น้องเราเรามึงนี่ตรงนี้มึงก็รอไปก่อนเด้อฝากคลิปดีกัฝากซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดไลน์ก็ได้จริงจริงกดยุกโปรไฮยุกโปะรไฮเนาะลอยเมื่อยงเดี๋ยวสิพากันออกไปนอกเลยโดยบ๊ายบายม๊า ไปทาเบิงส่องกระดานซาราไเดอไปซื้อเครื่องไปซื้อะไปนักอะาเครื่องนี้เจะก็อุ้บไปแต่ว่าจะก็ท้าฟังส่องกระดาแต่ว่าได้ไรกงภาพปตัดผมมอนผมคือว่าอันนั้นเ่ผมหยาบให้ผมหยามันบลรอได้ดุผมหยาดจนเฮ็ดจะสีได้เออโอเคบายบายสวั้ดีบาย